วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ หกสิบเจ็ด และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเปิดกว้าง ในหัวข้อ ผู้มีเต๋าไม่แสดงออกภายนอก ให้ความสำคัญกับการฝึกฝนภายในจิตใจ ความยิ่งใหญ่ของเต๋า คำว่ายิ่งใหญ่นี้ ยิ่งใหญ่ที่ความเป็นหนึ่งเดียว ไม่อาจอุปมา และมีพลานุภาพไร้ที่สิ้นสุด ดังนั้นคนจำนวนมากจึงคิดว่าผู้มีเต๋ายอดเยี่ยมไร้เทียมทาน อันที่จริงมิได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป เพราะเต๋าแฝงเร้นอยู่ท่ามกลางสรรพสิ่ง ไม่เคยปรากฏรูปลักษณ์ เพียงแต่หล่อเลี้ยงให้มวลชีวิตเจริญเติบโต และค้ำจุนฟ้าดินอย่างเงียบๆ และเป็นเพราะเต่าแฝงเร้นไม่ปรากฏตัว ขับเคลื่อน สร้างสรรค์ และแปรเปลี่ยนอย่างเงียบๆ ดังนั้นเต่าจึงมีพลานุภาพที่ยิ่งใหญ่จนไม่อาจพรรณนาได้ ผู้มีเต๋าก็เช่นกัน พวกเขาเข้าใจเต๋าด้วยจิต ไม่เคยโอ้อวดตน ดังนั้นภายนอกของผู้ที่มีเต๋าอย่างแท้จริง อาจไม่เหมือนมีเต๋า แต่ในทางกลับกัน ผู้ที่ดูคล้ายมีเต๋ามาก อาจมิได้มีเต๋าอย่างแท้จริงก็ได้ผู้มีเต๋าจะไม่จงใจโอ้อวด แต่จะรวบรวมกำลังกายและจิตทั้งหมดไว้ที่การฝึกฝนคุณธรรมล้ำลึก ซึ่งในสายตาของชาวโลกดูคล้ายโง่เขลา เพราะความพยายามของชาวโลกล้วนเพื่อตนเอง เพื่อหมู่คณะ และไขว่คว้าเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่าง ดังนั้นจึงชอบคิดคำนวณ ชอบหาประโยชน์ใส่ตน และชอบชื่อเสียงผลประโยชน์ แต่ผู้มีเต๋ากลับไม่มีความรู้สึกต่ออัตตา เพียงจดจ่ออยู่กับการทำงานในมือให้ดี และมีความสุขกับการเปิดพื้นที่ให้ผู้คนเติบโตได้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นดังนั้นผู้มีเต๋าจะชอบเป็นผู้ให้ ให้ประโยชน์แก่มหาชน โดยไม่ยึดติดกับผลได้เสีย การที่คุณธรรมล้ำลึกเรียกว่าคุณธรรมล้ำลึก เพราะคุณธรรมล้ำลึกไม่แสดงตัว และเพราะไม่แสดงตัว ความประพฤติและคุณธรรมนี้จึงอยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ ให้สรรพสิ่งย้อนสู่ธรรมชาติที่เรียบง่าย จากนั้นทุกคนจึงเบ่งบานตามธรรมชาติของตน ได้มีชีวิตที่ราบรื่นมาก และสังคมปรองดอง คุณธรรมล้ำลึกตรงกันข้ามกับการยอมรับและเข้าใจของชาวโลกจริงๆ แต่นี่จึงเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก อันที่จริง ระหว่างคนธรรมดากับผู้มีเต๋า ต่างกันเพียงที่ดวงจิต สิ่งที่ชีวิตคนเราเคยประสบล้วนเป็นบทบาทของจิตตนเอง แต่คนส่วนใหญ่มองโลกด้วยจิตมนุษย์ เข้าใจผิดว่าหากไม่แย่งยื้อ ไม่ฉกชิง และไม่คิดคำนวณ จะไม่ได้รับ มีเพียงคนส่วนน้อยมาก ที่เดินไปตามกระบวนการด้วยจิตเต๋า รู้ว่าในดวงจิตสามารถรักษาความเรียบง่าย สงบนิ่ง และความโง่เขลาไว้ จึงกระตุ้นพลังทั้งหมดของชีวิตได้ ทำงานให้ดี รับใช้ทุกคนให้ดี และดำเนินชีวิตในแต่ละวินาทีให้ดี เมื่อเป็นเช่นนี้ แม้ว่าเขามิได้จงใจแสวงหาสิ่งใด แต่สุดท้ายกลับบรรลุเป้าหมายสูงสุดในการอยู่ดีและไปดี ปรากฏเป็นจริงได้ ดังนั้นผู้มีเต๋าไม่แสดงออกภายนอก ให้ความสำคัญกับการฝึกฝนภายในจิตใจ การฝึกฝนภายในจิตใจเพื่อย้อนคืนสู่ความเป็นธรรมชาติ เมื่อย้อนคืนสู่ธรรมชาติ จึงย้อนสู่ภาวะเดิมได้ เมื่อย้อนคืนสู่ธรรมชาติ จึงไม่ฝ่าฝืนเต๋า แล้วเดินไปบนเส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับได้ กระบวนการนี้คนภายนอกมองไม่เห็น ท่านเหล่าจื่อเรียกว่า ทวนวิถีคือการเคลื่อนไหวของเต๋า ผลลัพธ์สุดท้ายคือ เต๋าล้ำลึกสุดอย่าง ไกลสุดขอบฟ้า ตรงกันข้ามกับความรู้ทั่วไป แล้วจึงมีความกลมกลืนและราบรื่นมาก ดังนั้นจึงกล่าวว่าการมีเต๋าคือมีเต๋าที่จิต มิใช่ดูแล้วมีความคิดเห็นของตนเอง หรือเป็นผู้ยอดเยี่ยมเหนือผู้อื่น จิตเต๋านั้นรักษาความโง่เขลา ย้อนสู่ความเรียบง่าย และวางตัวอยู่ต่ำ ผู้มีเต๋าจึงเป็นผู้มีสติปัญญาเลิศ ดูคล้ายโง่เขลา เรียบง่ายไม่หรูหรา และอ่อนน้อม สงบเสงี่ยม อันที่จริง ผู้มีเต๋าเพียงแค่ย้อนสู่ความธรรมดาและธรรมชาติเท่านั้นเอง ส่วนที่ทุกคนไม่คิดว่ายอดเยี่ยม จึงเป็นส่วนที่ยอดเยี่ยมที่สุด จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ สองพันสิบสี่